กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาบรรยายให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปรมัตถธรรมโดยย่อเป็นปรมัตถธรรมเบื้องต้น เพื่อเป็น องค์ความรู้พื้นฐานให้ท่านนิสิตได้นำไปศึกษาในรายวิชาอื่นๆต่อไป หรือว่านำไป ขยายผลเพิ่มเติมไปศึกษาค้นคว้าให้ละเอียด ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะตอนนี้ได้พูด ปรมัตถธรรมเบื้องต้นมาพอสมควรแล้วนะได้พูดเรื่องของจิตนะซึ่งเป็นสภาวะที่รู้ซึ่งอารมณ์จำแนกแจกแจงออกมา แบ่งเป็น 89 หรือว่า 121 ประเภทนะแต่ว่าในตอนที่อธิบายเรื่องจิตแจกแจงออกมานี้เป็นการแจกแจงในแง่มุมหนึ่งเท่านั้นเองเรียกว่าแจกแจงโดยภูมินะโดยระดับขั้นของจิต จิตจริงๆมันก็ไม่ได้มีภพมีภูมิอะไรหรอกนะเพราะว่าภพภูมิต่างๆมันเป็นผลเป็นที่เกิดนะก็อาศัย ขันธ์ห้าในการแบ่งแยกส่วนตัวจิตเนี่ยที่แบ่งแยกไปตามภูมิก็แบ่งไปตามอารมณ์ของมันเป็นกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิแล้วก็โลกุตระภูมิอันนี้แบ่งตามอารมณ์ของมันนั่นเองว่าจิตนั้นมีอารมณ์เป็นแบบไหนถ้ามีอารมณ์เป็นกามก็ เป็นกามาวจรจิตถ้ามีอารมณ์เป็นรูปสัญญาก็รูปาวจรจิต ถ้ามีอารมณ์เป็นอรูปสัญญาอรูปาวจรจิตถ้ามีอารมณ์เป็นนิพพาน โลกุตระจิตอย่างนี้นะก็แบ่งแยกอย่างนี้ อันนี้ได้เรียนมาแล้วแจกแจง 89 หรือว่า 121 เป็นกามาวจรจิตนี่ 54 รูปาวจรจิต 15 อรูปาวจรจิต 12 แล้วก็โลกุตระจิต 8 หรือว่า 40 นะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้มาอธิบายวิธีการแจกแจงหรือแยกแยะจิตเพิ่มเติมในแง่มุมอื่นๆนะการแยกแยะจิตเนี่ยสามารถแยกแยะได้หลายแง่มุมแยกแยะโดยชาติก็ได้เป็น กุศลเป็นอกุศลวิบากกิริยาแยกแยะเป็นระดับชั้นโลกิยะโลกุตระก็ได้แต่จริงๆจิตก็อันเดิมนั่นแหละเพียงแต่มาแยกแยะคนละแบบกันคนละแง่คนละมุมกัน นะ คนละเหตุคนละเงื่อนไขกันก็จะช่วยให้ท่านนิสิตได้เข้าใจจิตเหล่านี้ในแง่มุมต่างๆพอเข้าใจ แง่มุมนั้นแง่มุมนี้ผสมกันก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะ ถ้าเป็นการคิดคำนวณตัวเลขใส่ประกอบเข้าไปก็จะดูเหมือนคณิตศาสตร์สักหน่อยหนึ่งแต่ก็ดีในแง่ที่เราจะได้คิดบ่อยๆนึกบ่อยๆจะได้กำหนดได้จำได้นะทีนี้จะได้ทบทวนด้วยว่าเข้าใจเรื่องจิตจริงๆไหมนะครับผมก็จะมาพูดให้ฟังแบบย่อๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ จำแนกจิตเป็น9รูปแบบหรือ9ประเภทนั่นเองนะครับ สำหรับการ จำแนกจิต9แบบมีอะไรบ้างในตอนเรียนเรื่องการแจกแจงจิต89หรือ121เนี่ยนะก็ได้พูดไป1แบบแล้วแหละก็คือจำแนกโดยภูมินะครับ แต่ตอนนี้จะมาพูดแบบรวมๆนะพูดแบบย่อๆคร่าวๆไม่ละเอียดมากเอาพอสมควรเอาพอแบบ โดยสังเขปนะโดยย่อๆเพื่อท่านนิสิตจะได้ ไม่เวียนศีรษะเกินไปแล้วก็เป็นความรู้ระดับเพียงเบื้องต้นไม่ต้องถึงขนาดละเอียดนะ ก็มาดู9แบบนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แบบที่1ก็คือ จิต89หรือว่า121เนี่ยโดยชาตินะครับอันนี้ก็สามารถแจกเป็น121ก็ได้นะ89ก็ได้นะฉะนั้นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ก็ให้ท่านนิสิตได้กลับไปคิดคำนวณดูนะครับเป็นแบบคณิตศาสตร์ซะหน่อยนะ จิต89โดยชาตินะครับก็คือแบ่งตามชาติของจิตชาติของจิตเวลาเกิดขึ้นมันก็จะเป็นอกุศลบ้างเป็นกุศลบ้างวิบากบ้างกิริยาบ้างนะถ้าแบ่งแยกแล้วก็อกุศลจิตก็มี12อันนี้ท่านนิสิตก็ สามารถไปจำแนกได้อย่างเช่นว่าอกุศลจิต12เนี่ยท่านก็ไปจำแนกถ้าจำได้แม่นนี่ก็สบายเลยใช่ไหมเป็นโลภะมูลจิต อย่างนี้โลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวในการจำแนกจิตเรื่องต่อๆไปผมก็จะพูดแต่จำนวนนะท่านนิสิตก็ลองไป หัดทำดูนะกุศลจิต21เนี่ยก็ไปแบ่งแยก นะก็กามาวจรกุศลกามาวจระ กุศลใช่ไหม นี่ก็8รูปา วจระกุศล5อรูปาวจระกุศล4โลกุตระกุศล 4 อย่างนี้นะครับเห็นไหม อย่างนี้นะ คือถ้าแบ่งแยกถูกแล้วก็ใส่จำนวนถูกต้อง ก็ถือว่าโอเคคือถ้าตัวเลขไม่ถูกนี่ก็เหมือนคณิตศาสตร์เลยก็คือ มันก็แสดงว่าเราคิดขัดตกบกพร่องอยู่นะครับฉะนั้นการใส่ตัวเลขก็จะมีประโยชน์ในแง่ให้ เรา ไม่หลงไม่ลืมหรือเตือนความจำนั่นเองนะครับวิบากจิตจิตที่เป็นวิบากเป็นผลของอกุศลและกุศลมี36อันนี้ ฝากไปบวกเองก็แล้วกันเนาะใส่แต่จำนวนให้บอกแต่ว่ามีการจำแนก9แบบอะไรบ้างแล้วก็ใส่จำนวนให้เลยนะกิริยาจิต20นะครับนี่ชุดที่1นะครับ การแบ่งแยกประเภทที่2ก็คือจิต89โดยภูมิอันนี้ตอนเรียนเนี่ยผมก็ได้จำแนกแบบนี้ให้ท่านนิสิตดูเพราะมันง่ายดีนะแล้วก็มีในหนังสือทั่วไปก็จำแนกแบบนี้ท่านนิสิตจะได้ไปค้นคว้าสะดวกมีกามาวจรจิต54รูปาวจรจิต15อรูปาวจรจิต12โลกุตระจิต8นะพอเห็นอย่างนี้เราก็แบ่งแยกดูอย่างเช่นโลกุตระจิต8อย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ มรรคจิต มรรคจิตหรือกุศลนี่4ผลจิต เป็นวิบากอีก4อย่างนี้เป็นต้นนะก็ จำแนกดูนะครับนะถ้าเห็นปุ๊บแล้วจำแนกกระจายออกมาได้ก็ถือว่าโอเคเข้าใจนะครับใส่จำนวนประกอบหรือว่ากำหนดไว้ด้วยจะได้ กันไม่ให้หลงไม่ให้ลืมนะครับ ลำดับที่3จำแนกจิต89โดยเวทนานะครับก็สุขสหคตจิตนี้1ทุกขสหคตจิต1นะอันนี้ก็คือกายวิญญาณนั่นเองนะครับที่ เรียนไปแล้วในตอนที่ พูดถึงอเหตุกะจิตเนี่ยจะมี จิตชนิดที่เป็นกายวิญญาณ ที่เป็นวิบากจิตเนี่ยถ้าเป็นวิบากฝ่ายดีก็จะเกิดกับสุขเวทนา วิบากฝ่ายไม่ดีก็จะเกิดกับทุกขเวทนานะครับ โสมนัสสสหคตจิต30นะก็ไปบวกดูเนาะ โทมนัสสสหคตจิต2นะพูดแต่อันง่ายๆนะก็ตัวนี้ก็คือโทสะมูลจิต2อะไรอย่างเงี้ยนะโทสะมูลจิต2นะอันไหนยากๆหรือจำนวนเยอะให้ท่านนิสิตไป บวกเพิ่มเอาเองเนาะเนี่ยโทสะมูลจิต2ถ้าสุขะ สหคตจิตนี่คือกายวิญญาณ ที่เป็นกุศลวิบากนะ ทุกขสหจิตก็กายวิญญาณเหมือนกันแต่ว่าเป็น ฝ่ายอกุศลวิบากนะครับอุเบกขาสหคตจิตมี55นี่ชุดที่3ต่อไปจิต89จำแนกโดยเหตุนะก็มีอเหตุกจิตนี่ไม่มีเหตุเกิดประกอบมี18ซึ่งอันนี้ก็คงไม่ยากเพราะตอนเรียนเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วมีแบ่งเป็น7 8 แล้วก็3นะท่านนิสิตก็ไปใส่ชื่อจิตเอานะครับอย่างนี้นะ ส่วนสเหตุกจิตก็จิตที่มีเหตุ6เกิดประกอบมี โลภะโทสะโมหะเกิดประกอบหรืออโลภะอโทสะอโมหะเกิดประกอบนะก็จะมีทั้งแบบ เอก เหตุกจิตอันนี้มี2นะเอกเหตุนะมีเหตุเดียวอันนี้ก็คือพวก โมหะมูลจิต2นั่นเองนะโมหะมูลจิต2นะครับ ทวิเหตุกจิต22นะมี2เหตุติเหตุกจิต มี47อย่างนี้นะก็ต้องไป บวกเอาอะไรเอานะอันนี้ถ้าเข้าใจชัดเจนต่างๆดีนะก็สามารถที่จะบวกได้แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องจิตได้ละเอียดยิ่งขึ้นได้ ถูกต้องหรือว่าจำได้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไป จิต89แบ่งโดยสังขารก็คือมีการ ชี้นำชักชวนปรุงแต่งมีการที่ คิดนึกโยนิโสมนสิการหรืออโยนิโสมนสิการต่างๆนะจิตที่ไม่มีกำลังนี่เรียกว่าสสังขารส่วนจิตที่มีกำลังนี่ไม่ต้องชี้นำชักชวนเนี่ย ก็เป็นอสังขารนะก็แบ่งเป็น2เป็นอสังขาริกจิตนี่37สสังขาริกจิต52นี่ก็ลองไป ใส่จำนวนดูนะครับ ต่อไปจิต89โดยสัมปยุตแล้วก็โดยวิปยุตนะครับเป็นการจำแนกแบบที่6นะจิต89โดยสัมปยุตก็แบบสัมปยุตตจิตเนี่ยก็มี55เป็นทิฏฐิสัมปยุตตจิต4ปฏิฆะสัมปยุตตจิต2อันนี้เราก็ใส่ชื่อจิตไปอย่างเช่นทิฏฐิสัมปยุตตจิตนี้ก็คือพวกโลภะมูลจิต4ดวงที่เขาเป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตปฏิฆะสัมปยุตตจิต ก็คือโทสะมูลจิต นะวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต1อุทธัจจะสัมปยุตตจิต1ญาณสัมปยุตตจิต47 2วิปยุตตจิตมี34ก็คือทิฏฐิวิปยุตตจิต4ญาณวิปยุตตจิต12แล้วก็วิปยุตตจิตอันนี้ก็18ตัวนี้นะตัวนี้ก็คือ อเหตุกะจิตนั่นแหละนะอเหตุกะจิต18นะก็ ไม่มีเหตุเกิดมาประกอบนะครับนะอเหตุกะจิต18นะรวมๆแล้วก็ เป็นวิปยุตตจิต34อย่างนี้นี่ก็เป็นการแบ่งแยกจิต89ประเภทที่6แบบที่6นะครับ แบบที่7จิต89โดยโสภณะนะ แบ่งแยกโดยโสภณะและโดยอโสภณะ โสภณะก็คือมันมีโสภณะเจตสิกเกิดเข้ามาประกอบด้วยอันนี้ท่านนิสิตจะต้องไป เรียนเกี่ยวกับเรื่องเจตสิกด้วยเพราะเจตสิกมันจะมี เกี่ยวกับอกุศลเจตสิก14นะมีอัญญสมานะ13อกุศล14แล้วก็โสภณะ25นะ จิตใดที่มีโสภณเจตสิกเกิดประกอบร่วมด้วยก็เรียกว่าโสภณจิตนะครับจิตที่มีโสภณเจตสิกเกิดเข้ามาประกอบส่วนจิตใดที่มันไม่มีโสภณเจตสิกเกิดประกอบก็แน่นอนอกุศลจิตนี่นะอกุศลจิต12นี่มันไม่มีอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมีแต่อกุศลเกิดมาประกอบกับอเหตุกะจิตเนี่ยก็ไม่มีโสภณเจตสิกเกิดเข้ามาประกอบนะอันนี้ต้องไปเรียนเรื่อง โสภณเจตสิก25ด้วยก็จะพอเข้าใจชัดยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้เราเรียนเป็นเรื่องจิตซะก่อนนะครับอย่างนี้ นะนี่คือวิธีการจำแนกจิต89โดยโสภณะ แบบที่8นะจำแนกจิต89โดยโลกะโลกิยะโลกุตระนั่นเองนะครับก็ เป็นโลกิยะจิต81แล้วก็โลกุตระจิต8เนี่ยก็มีอยู่เท่านี้ไม่ยากเลยนะครับอย่างนี้นะจิต89จำแนกโดยโลกะ แบบที่9ก็คือจิต89นี่จำแนกโดยฌาน นะจำแนกโดยฌาน อันหนึ่งประกอบด้วยองค์ฌานประกอบด้วยฌานระดับฌานเป็นอัปปนาสมาธิอีกอันหนึ่ง ไม่ระดับฌานก็มีอาฌานจิตมี54ตัวนี้ก็คือกามาวจรจิตนั่นแหละนะกามาวจรจิตนี่ไม่ถึงระดับฌานนะครับ กามาวจรจิต54นะครับส่วนนอกนั้นก็ฌานจิต35พวกนี้ก็ตั้งแต่รูปาวจรจิตมาเลยเป็นฌานหมดเลย นะครับรูปาวจรจิต15อรูปาวจรจิต12นะครับหรือโล และโลกุตระจิต8เนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลย พวกนี้เป็น ฌานจิตจิตระดับฌานทีนี้ถ้าเราจะเอาแบบ121ก็เติมเข้ามาตามความเหมาะสมตามสมควรคือถ้าท่านนิสิตเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง จิต ทั้ง89และ121แม่นเนี่ยก็สามารถจำแนก ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งเหล่านี้ได้นะเป็นการจำแนก9แบบด้วยกันนะครับอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นการศึกษา การจำแนกประเภทของจิตอีก แง่มุมหนึ่งที่จะช่วยให้ทบทวนหรือทวนสอบความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องจิตได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเราเข้าใจแม่นไหมถ้าเข้าใจแม่นก็ ยังไงก็คงจะ พอบวกไปบวกมาก็คงจะได้จำนวน ที่ถูกต้องถ้าจำนวนไม่ถูกก็เรียกว่าเราหลงลืมแล้วอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็ได้พูดถึงวิธีการแบ่งแยกจิตเป็น9ในหรือ9แบบ9วิธีการนะมีจำแนกโดยชาติจำแนกโดยภูมิ จำแนกโดย เหตุนะจำแนกโดยโสภณะ โดยโลกิยะเป็นต้นนะมี9แบบด้วยกันนะครับก็จะช่วยให้เกิดความเข้าใจเรื่องจิต89และ121ในแง่มุมต่างๆพอหลายๆแง่มุมเข้ามันก็อันเดิมนั่นแหละหลักนี้ก็คือ แบบสไตล์ทางคณิตศาสตร์อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ เอาละการบรรยายเรื่องนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ